โอเคครับมาอัปเดตดัชนีประจำวันที่ 1 เดือน 10ดัชนีวันนี้ปิดบวกเนาะ เดี๋ยวนะ เมาส์หาย ปิดบวก ปิดที่ 1,275 จุดเท่าไหร่03นะครับปิดบวก เด้งขึ้นไป เดี๋ยวมาดูกันครับทีนี้เด้ง <laughs> ไม่ได้เด้งไปไหนไกล เอา นะครับแต่เขาก็เด้งให้ได้เนาะ ทีนี้บอกแล้วมันจะวนเวียนอยู่แถวนี้ก่อนนะเนาะ 1,000 เด้งไปก็ ไม่ได้ไกลครับยังไม่ได้ไกลเนาะ วันนี้เป็นไง indicator ดีขึ้นยังทรงเดิมเนาะ ยังทรงเดิมนะครับดังนั้นก็ยังเด้งยังไม่ได้ไกลมากนะครับ ยังไม่ไกลมาก ทีนี้พรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้อาจจะแบบไม่ได้มีอะไร อะไรนะ หวือหวามากนะครับ มาดูระยะสั้นกันดีกว่าพรุ่งนี้ ตอนนี้แหม ขอมีต้านละ 1,000 โดยที่ถ้าโดยประมาณเนาะเอาต้านก่อน เอาต้านของดัชนีเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวนะ เมาส์หายอีก มาดูต้านของดัชนีครับตอนนี้ต้านของดัชนีระยะสั้นพรุ่งนี้เนาะ โอ้ยเมาส์ พรุ่งนี้จะอยู่แถวแถว นี่เอาต้านก่อน ต้านเนาะ ของพรุ่งนี้จะอยู่ว่า 1,279 แถวนี้นะครับต้านพรุ่งนี้ดัชนีมีโอกาสดีดไหม ต้องบอกว่าตรงนี้ ยังลงเนาะ มันต้องเขียวเนาะ ถ้าเขียวจะดีดดี จะขึ้นแรงแต่ตรงนี้เริ่มดูดีนะครับตรงนี้นี่ เริ่มจีบมีเขียวมาหน่อยนึง แสดงว่าก็มีโอกาสที่พรุ่งนี้เช้า จะดีด นะครับดัชนีจะขึ้นเอาง่ายๆเนาะแต่ ก็ต้องมาตามดูอีกทีนะครับว่าพรุ่งนี้เช้านะรอบเช้าขึ้นไปเนี่ย พอเขาถึงหรือเปล่าไม่รู้เนาะเนี่ย 1,279 เนี่ย นะครับถ้าไปถึงแล้วไอ้นี่เขียวไม่ได้นะครับนี่ ตรงนี้เนาะ อ้าวเดี๋ยวนะ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอาเข้าไป เดี๋ยว <laughs> แป๊บนะครับเกิด error นิดนึง เอาใหม่ ถ้าพรุ่งนี้นะครับเขาดีดขึ้นไปเนาะ แล้วไม่สามารถทำให้60นาทีตรงนี้ เป็นแรงซื้อได้นะครับเขาก็จะ ขึ้นแล้วร่วงนะครับอาจจะขึ้นไม่เยอะนะครับเนี่ยขึ้นไปที่เดิม 1,200 กว่าแล้วก็ลง แล้วก็ขึ้นอีกรอบหนึ่งแบบนี้ เป็นแบบนั้นได้ไหมเดี๋ยวเราลองเช็คกราฟละเอียดดูหน่อยดิ ว่ามันได้หรือเปล่า แป๊บหนึ่งเนาะ ดูดีดูดีนะครับดูดี นี่ก็ดูดีละ โอเคโอเคนะครับ พรุ่งนี้มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปหา 1,279 นั่นแหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละเนี่ยนะแถวบริเวณ 1,279 แต่ถึงไม่ถึงนี้ต้องมาตามดูอีกทีนะครับแต่คงไม่ได้ข้าม 1,279 ได้ ในรอบเดียวเนาะเขาคงจะยกนะครับแล้วก็ลงมาพัก แล้วก็เด้งต่อ นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับถึงจะ ข้าม 1,279 ไปได้นะครับ ดังนั้นพรุ่งนี้มียกแต่คง ยกไม่ได้แรงมากนะครับไม่แรงมากเนาะแล้วก็อาจจะมี ย่อลงมาแล้วก็สามารถเด้งไป ผมว่าดัชนีจะเด้งได้ดีๆ แหมถ้าเกิดเขาทำได้ภายในอาทิตย์นี้เนี่ยวันศุกร์พรุ่งนี้พฤหัสเนาะวันศุกร์ ก็ยังไม่แย่เนาะก็ยังไม่แย่เดี๋ยวมาตามดูอีกทีดีกว่านะครับว่าพรุ่งนี้ว่ามันจะเด้งขึ้นไป ได้ถึงไหมไอ้ 1,279 นะครับถึงแล้วสามารถมีแรงซื้อยันได้ไหมตรงนี้เอาง่ายๆตรงนี้ นะครับเขียวไหม ถ้าเขียวก็ ยัน 1,279 แล้วมีโอกาสที่จะขึ้นไปยืนเหนือด้วยเนาะถ้าไปยืนเหนือถ้าขึ้นไปยืนเหนือ 1,279 เขาจะไปยืนแถวไหนเดี๋ยว ยืนแถวไหน ก็ เด้งขึ้นไปก็ 1,290 เนาะ ประมาณนั้นประมาณนั้น 1,290 ประมาณนั้น ถ้าเขาเด้งขึ้นไปได้นะครับ นะแต่อย่าถึงเอาขั้นนั้นเลยเอา 1,279 นี่ ให้ได้ก่อนพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เช้าเนาะโอเคประมาณนี้ครับวันนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะครับ เขาไม่ได้ขยับอะไรเยอะนะวันนี้ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในกรอบ โอเคครับวันนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนโอเคขอบคุณครับ